ครับ ก่อนอื่นผมขอสวัสดีทุกท่าน ที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ อีกวันหนึ่ง โทรศัพท์มาจาก ฮัลโหล
อย่าคุยก่อน เด็กโทรมาเปล่า
ครับวันนี้อีกวันหนึ่ง ผมได้ตั้งใจว่าได้คุยกับนายกสมาคมเพื่อเข้าใจเวียดนามกับ นายกต่อย บอกว่าเออได้ถือโอกาส เทศกาลคริสต์มาสและก็ปีใหม่จะถึง เลยถือโอกาสว่าจะเชิญพี่พี่น้องเรามาร่วมพบปะสังสรรค์ มาอวยพรปีใหม่และก็มาร้องเพลงเพื่อสุขภาพนะครับที่มาของเป็นอย่างนั้น ทีนี้ คุณต่อยก็ได้ประสานงานไปกับหลายๆกลุ่ม วันนี้ได้เชิญกลุ่มยกตัวอย่างเช่นกลุ่มอดีตนายกท่านณรงค์เทพบรมมาทั้งคณะแปดคนครับ
อ่าขอเสียงหน่อยพี่ณรงค์ยืนโชว์ตัวหล่อๆนะครับพี่ณรงค์พี่ณรงค์เทพบรรทมต่อยมารู้จักมาเกือบสามสิบปีแล้วครับ
ครับ แล้วก็ต่อไปก็คณะ ท่านนายก ยูนประเสริฐ
อ่าพี่ยูน
ต่อมาทั้งคณะเลยครับ
พี่ยูนโชว์หล่อหน่อยพี่ยูนโชว์หล่อหน่อยกับทีมงานทีมงานพี่ยูนโชว์หล่อหน่อย
แล้วก็กลุ่ม ของ จี สิบ ครับ
อ้าวจีสิบโชว์หล่อหน่อยจีสิบ
และก็กลุ่มคณะผู้บริหารของสมาคมสื่อสารเวียดนามสระบุรีครับ
คุณต่อยกับทีมงานโชว์ตัวหน่อยคุณต่อยอยู่ไหน ขออนุญาตเพิ่มนะครับ ลืม ลืมพี่ประพันธ์ศรีพานิชและนางกฎชพรรัตนเกษมชัยสทอ่างทองโชว์ตัวหน่อยครับ
หันหน้าหากล้องหน่อยหันหน้าหาหันหน้าหากล้องด้วย
พี่หมูภรรยานายก คนเวียดนามหนองคายครับ
อ่า
แล้วก็กลุ่มของ มินดง เบอร์ว่าเบอร์ว่าโอ้ คนนี้ ร้านอาหารอร่อยมากครับ
ร้านเฝอวันนี้สองสาขาเราไม่ลงเนาะ อ่า
ครับนอกจากร้านเฝอจากจำไม่ได้ก็ และท่านอื่นด้วยนะครับ ที่รู้ที่รักและเคารพนะครับก็วันนี้อีกวันหนึ่งผมได้ อยากเปิดบ้านอยากให้พี่น้องเรามา ร้องเพลงแล้วก็ชื่นชมแล้วก็ได้ถ่ายรูป พร้อมๆกันถือโอกาส ถือโอกาสนี้
ยังไม่ยังไม่ได้เดินไปไหนเลยต้องไปดู
แล้วก็ได้จัดอาหาร ไวน์เหล้าเบียร์มาให้พร้อม ก็ผมบอกกับท่านนายกต่อยแล้วว่าเริ่มตั้งแต่เที่ยงจนถึงสี่ทุ่มนะครับ ก็ หลังจากทำอาหารเสร็จแล้วก็มีปาร์ตี้ ข้างหลังหลังจากบ่ายสามบ่ายสี่ก็ยาวไปเลยครับใครอยากลองเพลงเบียร์ผมเตรียมไว้สองตู้ครับ ไวน์ก็มีสองตู้ร้อยกว่าขวด เหล้าก็มีอยู่ประมาณลังหนึ่งครับ
เรากิน ไวน์แล้วก็ไม่ได้กิน
แต่โดยโดยเฉพาะวันนั้นมีเหล้าที่ไปประมูลมาจากสุสานอีกขวดหนึ่งห้าหมื่นกว่าบาท
เหล้าก็ไม่ได้กิน
เรียกว่าเหล้ามงคล เหล้าสุสานใครกินแล้วหล่อเหมือน Toy Kuwan ทุกคนเลยนะ
แล้วโดยเฉพาะวันนั้นผมไปสุสานกลับมาเห็นท่านผอ.ซันนี่ก็แจกลอตเตอรี่ให้ผม
เออถูกไม่ใครถูกอ่ะ
บังเอิญว่ามันถูก
โอ้
ก็ถูกไปหนึ่ง
ห้าสอง
เนี่ยบางทีคนเราแล้วมันทำความดีเลยมันก็เจออย่างนี้ใช่ไหมนายกต่อย
เห็นด้วยครับ
ถึงแม้จะถูก รางวัลเล็กๆน้อยๆถือว่าเป็นโชค เลยคิดผมคิดว่าเราทำสิ่งที่ดีก็น่าจะ เจอสิ่งที่ดีตอบแทนให้ใช่ไหมนายกต่อย
ใช่ครับ